สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพบกับเกม Roblox กันเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเก็บเกี่ยวผลผลิตของเรา เอาละครับผม เอ๊ะ เดี๋ยว เหมือนเขาจะเอาอ่าตัวร้านค้านกฮูกกลับขึ้นมานะครับทุกคน นี่ เป็นร้านค้าอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ บัตรลิสต์เหรอ น่าจะไม่ใช่ไม่ใช่คืนสีแดงนะครับทุกคน แต่เป็นคืนสีฟ้านะฮะ หรือว่าคืนอ่าพระจันทร์นั่นเองนะครับ โอ้โห ทวิต ทไว้เหรอ เขาอ่านทไว้เหรอ ทวิต น่าจะเป็นคืนพระจันทร์นะครับ โอ้โห อันนี้กล่อง box set นะฮะ ของตกแต่งนะครับ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบล้านทุกคน มีสองกล่องทั้งหมดสอง โอ้ รู้สึกว่าของนี่จะแพงขึ้นมากๆเลยนะฮะ ดูดิ โอ้มี star นี่มีแมวด้วย moon cat อ๋อ อันนี้เป็น moon นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็มีอ่าตัวเมล็ดพันธุ์ใหม่นะฮะ อ่า เท่าไหร่เนี่ย หมื่นห้าล้าน โอ้โห หนึ่งหมื่นห้าล้านนะฮะ เขาเรียกหนึ่งหมื่นห้าล้านปะ คือแพงมากๆเลยครับทุกคน ของที่ขายมาใหม่นะฮะ ไป เดี๋ยวเราจะไปเก็บเกี่ยวผลผลิตของเราเอง อันนี้น่าจะทิ้งไว้สัก สามสี่ วันแล้วนะฮะ ก่อนอัปเดตนะครับผม นี่ พออัปเดตปุ๊บนี่ โอ้โห แอดมินมาปุ๊บ โอ้โห ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าลงผลไม้ อ่า เมลอนลูกใหญ่ของเราเยอะมากๆเลยครับทุกคน อันนี้คือผลมาใหม่นะครับ อ่านว่าอะไร แคลเบอรี่เหรอ น่าจะเป็นต้น อ่า เป็นเบอร์รี่นี่แหละทุกคน มาใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมขอไปซื้อของกันนะครับทุกคน มา เข้ามาปุ๊บก็ อ่า มูลลิสปั๊บเลยนะฮะ ขอดูก่อนทุกคน โอ้ รู้สึกว่าที่เก็บผลไม้นี่จะแพงมากเลยนะฮะ สามสิบล้าน แพงกว่า อ่า ตัว Favorite True อีกนะฮะ มา เดี๋ยวผมขอซื้อไข่ อันนี้สีขาวเราก็ซื้อนะครับทุกคน ถึงจะแพง ห้าหมื่น เราก็ซื้อนะฮะ เพราะว่าเราจะเอาไปเพาะให้มันได้ตัวใหญ่นะฮะ นี่ อันนี้คือไข่ที่เราเพาะไว้นะฮะ นี่ทุกคน โอ้โห เยอะมาก นี่ อืม ได้อะไรเอ่ย โอ้ ได้แมวครับผม ปึ๊บ แมวสีขาวนะ อืม ได้แมว นี่เรามีไข่ อ่า บัคเอ็กอีกแล้วฮะ อยู่สามฟองนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะ ผมขอเดี๋ยวดูฟองนี้ก่อน ธรรมดาก่อน Common Egg โอ้โห สัตว์เลี้ยงเต็มอีกแล้ว คือสัตว์เลี้ยงเราเยอะมากๆเลยครับทุกคน ที่จริงอ่ะผมอยากให้เขาแบบว่า อ่า มีช่องเก็บ แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ คือเราต้องเดี๋ยวเที่ยวมาขายสัตว์เลี้ยง เที่ยวมาขายสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย เนี่ยเราต้องมาเลือกนะฮะ เสียเวลาเลือกอีกนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราขอ ขาย อ่า ตัวที่ไม่จำเป็นนะฮะ มาฮะ ฟองแรก บักเอกนะฮะ แมงปอ ปึ๊บ โอ้โห นอนสีเขียวมาแต่ไกล โอ้โห ทุกคน ลุ้นมา ฟองต่อไป ขอแมงปอได้ไหม คืออยากได้แมงปอมากเลยทุกคน เพราะว่ามันทำให้ผลไม้ของเราเป็น อ่า ติดสถานะโกนะฮะ สถานะทองนะครับผม แมงปอ โอ้โห มด มดนี่ได้มาเยอะมากทุกคน มดเยอะมาก แมงปอไหม แมงปอ แมง โอ้ ได้หอยทากทุกคน น่าจะให้ตัวผม อ่า หอยทากตัวผมใหญ่กว่านี้นะ อยากได้ตัวใหญ่แบบว่า ใหญ่มากๆเลยทุกคน อันนี้ยัง เล็กอยู่นะฮะ ปึ๊บ มา เปิดไข่คอมมอนละ โอ้โห ได้หมาสีขาวตัวนิดเดียว โอ้โห มา เดี๋ยวขอวางไข่ อ่า ไข่แรนะฮะ ไข่แรน่าจะเยอะ นี่ วางทั้งหมดห้าฟองไปเลย อันนี้น่าจะเป็น อ่า ของคอสเมติกนะฮะ น่าจะเป็นป้ายนะครับผม นี่ฮะ เป็นป้ายคำเตือนนะครับผม กล่องละ น่าจะประมาณสักสิบล้านหรือเปล่า หรือห้าสิบล้านนี่แหละ ผมไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่มันก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ พวกป้ายพวกอะไรเงี้ย นี่ นี่น้ำตกนะฮะ อยู่หน้าสวนของเราเลย เดี๋ยวผมต้องขอเคลียร์สวนก่อนนะ เพราะว่าสวนตอนนี้รกมากเลยทุกคน เดี๋ยวพวกกล้วยเนี่ยผมจะเอาออกให้หมดเลยฮะ กล้วยนี่รกมากแล้วผลผลิตไม่ค่อย อ่า โอเคสักเท่าไหร่นะฮะ กล้วยไม่โตนะครับ กล้วยนิดเดียว นี่ นี้ อันนี้ขยายสวนนะฮะ อีกสองชั่วโมงนะครับ เราจะสามารถขยาย อ่า ออกมาด้านหลังได้อีกนิดนึงนะฮะ อ่ะ นี่ฮะ นี่ผล อ่า มูนเมลอนของเรานะฮะ แตงโมกลางคืนนะครับทุกคน ผมเก็บไปบางส่วนแล้วนะ ที่ผมมาคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมรีวิว น่าจะขายได้เยอะมากๆเลยครับ น่าจะสิบล้านขึ้นทุก แทบทุกลูกเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราต้องหาตังค์ไปแต่งสวนก่อนนะครับทุกคน นี่ ผมเก็บให้หมดเลยครับทุกคน อันไหนติดสถานะก็คือสูงสุด อ่า เจ็ดสถานะนะ ที่ผมมาเจอมาก็จะมีพวกโก มี เซนเทีย มีบัตรลิส มีมูลลิสนะฮะ แล้วก็มีดิส ไม่แน่ใจว่าดิสโก้หรือว่า อาสายลุงนะฮะ คือขายได้ประมาณ สูงสุดอะพันพันล้านนะ ที่ผมเห็นนะ ที่ติดติดทั้งหมดเจ็ดสถานะนะฮะ เนี่ยฮะ นี่ อ่าดิสโก้ ใจจริงผมก็ไม่อยากเก็บนะ แต่คือเราจะตกแต่งสวนในทุกคน เราต้องหาเงิน อันนี้คือดองไว้ นานมากแล้วฮะ อันนี้ผมจะเล่นอ่าในเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ ก็คืออ่าสร้างเซิร์ฟเองนะครับผม <laughs> ไม่อยากไปเล่นแบบว่า เซิร์ฟร่วมกับเพื่อนๆนะฮะ เพราะว่าผมกลัวโดนขโมยนะฮะ เพราะรอบที่แล้วผมโดนขโมยไป ผมยังเจ็บใจนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เกมต้องมีอ่าการขโมยอยู่แล้ว เราก็ปลูกใหม่แค่นั้นเอง มา อันนี้ก็เก็บเลยครับ นี่ฮะ เก็บแล้วมันโล่งมากเลยนะครับทุกคน เพราะว่าไอตัวมูลเมลอนเนี่ย ลูกมันใหญ่แล้วมันเกะกะมาก แต่มันได้ผลผลิตที่ดีนะ เพื่อนๆคนไหนอ่าที่มีอ่าเมล็ดอยู่ก็สามารถอ่าไปเพาะปลูกได้นะฮะ แล้วสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมอ่าวิธีการปลูกทำให้ลูกมันใหญ่ได้นะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าตอนนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะฮะ เพราะอาจจะมีการปรับบั๊กหรือว่าปรับแก้ขนาดผลอ่า ขึ้นมาก็ได้นะฮะ เพราะว่าตัว Moon Blossom แต่ก่อนใช่ไหมดอกใหญ่มาก แต่ตอนนี้เขาปรับมาดอกนิดเดียว แต่อ่าน้ำหนักก็สามารถ เพิ่มขึ้นได้แต่แค่อ่ารูปทรงด้านนอกก็ยังเล็กอยู่นะฮะ แต่ตัวมูนเมลอนตอนตอนที่ผมปลูกคือมันลูกใหญ่มาก เนี่ยฮะให้กินเลยครับ นี่ ตัวไหนไม่จำเป็นนะฮะ ผมว่าก็ดีนะให้อ่ามีปุ่มให้ อาหารสัตว์เลี้ยงข้างๆนะครับผม เพราะว่าเวลาให้ผมรู้สึกว่าเสียเวลามาก เพราะว่าต้องหาบางตัวตัวเล็กนิดเดียว พวกมดพวกหนอนอะไรเงี้ย เวลาให้อาหารคือให้ยากมากทุกคน นี่ เดี๋ยวเราขอ อ่าทำภารกิจต่อนะครับ นี่ เขาเลิกอ่าเขาต่ออีกห้าวันนะครับทุกคน น่าจะถึงพฤหัสหน้าอัปเดตหน้า เอ้ยไม่ใช่พฤหัสดิ น่าจะวันเสาร์ทุกคน เสาร์หน้าน่าจะอัปเดตใหม่ อันนี้เขาเอากลับมาแล้วฮะ เป็นร้านค้านะครับนกฮูกเหมือนเดิมนะฮะ ใครที่อยากได้ตัวอ่าแพ็กซีดหรือว่า ตัวไข่ก็สามารถอ่าทำภารกิจต่อได้นะครับ โดยเสีย ห้าร้อย ล้าน ในการรีภารกิจนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้ตังเราเยอะนะฮะ เราก็รีใหม่ไปเลยฮะ เพราะก่อนหน้านี้รีประมาณ สาม สี่ ห้ารอบนะฮะ เพื่อที่จะเอาแพ็กซีดมาเปิดเอา Moon Blossom แต่ก็ไม่ได้นะฮะ เสียใจมาก มาทุกคน นี้ขอเลือกตัวที่เป็นอ่าบัตรลิสแล้วก็ Moon Blossom ให้นกฮูกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอาอ่าผลไม้ที่เราเก็บมาไปขายนะฮะ เราจะขายเฉพาะที่อ่าราคา ถูกๆนะฮะ ราคาประมาณสักสิบล้าน สิบล้าน สิบล้านขึ้นไปเราจะไม่ขายนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่าสิบล้านนี่คือเราให้นกฮูกหมดเลย เอาละฮะร้านนกฮูกได้จากเราไปแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นคืนดาวตกอีกแล้วทุกคนแต่มันก็สว่างแล้วนะ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว นี่ฮะได้ pack seed มาหนึ่งแพ็คนะฮะเดี๋ยว pack seed เดี๋ยวอ่าผมจะเก็บไว้เรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าเราจะได้ Moon Blossom อีกหรือเปล่านะฮะเพราะว่ารอบที่แล้วสี่สิบสามแพ็คนะ น่าจะใช่สี่สิบสามแพ็คก็คือ เกลือทั้งนั้นเลยทุกคน แต่ผมก็อยากให้เขาปรับมาให้เราได้ Moon Blossom นะ หรือว่าแจก ที่จริงอ่ะน่าจะแจกแบบว่าต้นไม้ดีๆไปเลยนะให้คนที่เล่นในเซิร์ฟนะผมว่า เพราะว่ารอบที่แล้วอ่าได้ตัวสัตว์เลี้ยงใช่ไหม แต่ตอนนั้นผมเสียดายผมไม่ได้เข้ามา on ไง แต่รอบนี้ผมมา on คน on ตั้งแปดล้านคนทุกคนแจกมาแค่โทเฟล อย่างเดียวเอง แล้วที่แรกไม่มีอ่าต้นนกฮูกตรงกลางด้วยเขาเพิ่งเอากลับมานะฮะ เดี๋ยวอ่าเพื่อนๆเรียกร้องกันไง ทุกคนเรียกร้องกันไงไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ไม่มานะฮะ มาร้าน cosmetic แทน มา เดี๋ยวเราอ่าไปขายตัว Moon Melon กันดีกว่าทุกคนว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่บาทนะฮะ มาฮะตอนนี้น่าจะให้อ่าตัวบัตรลิสกับ Moon ลิสนกฮูกหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปขายกันเลยทุกคน อ่ะ เราไม่ดูเลยนะอ่าเราเราเอา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขายหมดเลยทุกคนอ่ะล็อตแรก ปึ๊บ นี่ไงทุกคนจากห้าล้าน จาก ห้าพัน ล้านนะฮะเป็น สี่หมื่น น่าจะได้มา สี่หมื่นหนึ่ง สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านนะฮะ คือได้เยอะมากๆเลยทุกคน มา นี่ยังเก็บไม่หมดนะดูต้นพริกอ่าต้นตัว ถั่วลันเตาก็ยังไม่หมดนะครับนี่ เดี๋ยวเราขอเก็บก่อนที่จริงอะขายให้หมดก็ได้นะครับทุกคนแต่บางผลนะผมก็เก็บไว้นะฮะเผื่อยามจำเป็นผมกลัวผมใช้เงินหมดไงทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าของ cosmetic ที่มาตกแต่งอ่าสวนของเราอะ มันราคาที่แพงมาก คือแพงจริงๆทุกคนคือสิบล้านขึ้นอะถ้าใครมีต่ำกว่านี้ก็คือไม่สามารถอ่า ตกแต่งสวนได้นะฮะ ขยายสวนยังเท่าไหร่ห้าสิบล้านโอ้โหคือแต่ละอย่างคือราคาสูงมากนะครับทุกคน นี่ ผมเอาไว้เฉพาะอ่าตัวพันล้านแล้วกันนะ ผลนี้ได้เยอะนะ นี่ทุกคน อันไหนที่ไม่ถึงพันล้านผมไม่เก็บไว้นะครับผมขออนุญาตขายให้หมดเลยนะฮะทุกคน เพื่อที่จะเอาเงินมาตกแต่งสวนนะฮะ มา เฮ้ยอ๋อมันมีมูลลิสด้วยเมื่อกี้ เพราะว่าผมปลูกพวกต้นแครอทเอาไว้อ่าด้านล่างนะครับ ตอนนี้ติดสถานะเยอะเยอะเยอะมากๆ แต่ขายขายได้นะในราคาที่ถูกนะครับ พวกแครอท พวกดอกไม้อะไรเงี้ย อื้อหือเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน แต่ละลูกเยอะมากๆนะฮะ ผมจะคัดเฉพาะอันที่เป็นพันล้านนะฮะ ตัวร้อยล้านหรือว่า อ่าสิบล้านอะไรเงี้ย ผมก็จะขายให้หมดเลยนะ นี่ครับ เก็บเงินทุกคน เก็บเงินไปสร้างสวน เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าสร้างสวนสวยงามก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะฮะ สามารถแคปแคปรูปแล้วก็เอามาโชว์กันใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลย ว่าสวนใครจะสวยขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาตกแต่งสวนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ว่าสวนของผมนี้จะแตกต่างจากเพื่อนๆขนาดไหน อ่านะฮะ ตอนนี้ก็ขอคัดแยกอ่าตัวมูนเมลอนก่อนนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าราคามันค่อนข้างสูงและแพงมากเลยนะครับผม นี่ กว่าผมจะได้มาทำคลิปนี้นะทุกคนผ่านไปหลายวันมาก เพราะว่ามันมี cosmetic มาใหม่การอัปเดตอ่ะผลไม้เนี่ย แล้วอ่าใน เรียกอะไรอ่ะ ในคลิปนี้ก็มีผลไม้มาใหม่ด้วย แล้วก็มี moon moon mango เหรอ อ่ามะม่วงกลางคืนนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่ามันจะมาเฉพาะร้านค้าอ่าตอนกลางคืนหรือว่าบัตรลิสนะฮะ เอาละครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเคลียร์อ่าตัวส่วนของผมก่อนนะครับทุกคน คือแบบว่าต้นกล้วยนี่อ่าเราเคลียร์ทิ้งเลยนะครับ เพราะว่ามันรกมาก มันก็ไม่ค่อยอ่าผลประกอบการไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้กล้วยน่าจะราคาถูกนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บต้นใหญ่ไว้ดีไหมอ่ะเฮ้ยแต่เรามีต้นใหญ่กว่านี้นะ อยู่ตรงต้นพริกอะทุกคน ไม่เป็นไรยอมเสียไปไม่เป็นไรทุกคน นี่ ตีไปเลยฮะ กล้วยไม่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะฮะ มาเอาออกให้หมดเลยครับ ถ้าเอาต้นกล้วยออกนี่ผมว่าน่าจะโล่งนะครับทุกคน งั้นเดี๋ยวผมขอตัวอ่าไปเคลียร์สวนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูว่าเราจะตกแต่งสวน เป็นยังไงนะฮะอ่านะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายครับ